อธิบายกลไกตั๋วเงินที่นายกถูกอภิปรายทำไมไม่ต้องเสียภาษีจากการขายหุ้นสักบาทเดียว เป็นประเด็นร้อนแรงกระฉ่อนโซเชียลเลยนะคะ หลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารชินวัตรนะคะ โดยคุณวิโรจน์นะคะ สสบัญชีรายชื่อค่ะ แล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะ ได้มีการกล่าวหาค่ะว่านายกนั้นหลีกเลี่ยงภาษีการซื้อหุ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายค่ะ ซึ่งการอภิปรายนั้นนะคะ คุณวิโรจน์ค่ะ ได้มีการกล่าวอ้างว่านายกนั้นได้ใช้ตั๋วสัญญาการใช้เงินนะคะ ในการซื้อหุ้นจากพี่สาวพี่ชาย ลุงป้าสะใภ้แล้วก็แม่นะคะ แทนการจ่ายเงิน โดยที่ตั๋วสัญญาการใช้เงินนั้นนะคะ ไม่ได้มีการระบุเงื่อนไขวันกำหนดชำระ ทำให้เข้าข่ายกลไกเพื่อการหลีกเลี่ยงภาษีค่ะวันนี้ทาง Business Plus นะคะ จึงจะได้มีการอธิบายกลไกการใช้ตั๋วสัญญาการใช้เงินนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ต้องเสียภาษีจากการขายหุ้นแม้แต่บาทเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าตั๋วสัญญาการใช้เงินนั้นคืออะไรค่ะ โดยที่ตั๋วสัญญาการใช้เงินเป็นตราสารนะคะ หรือเอกสารประเภทหนึ่งในกลุ่มตั๋วเงินค่ะ ที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการดำเนินกิจกรรมทางการเงินในธุรกิจนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตั๋วเงินนั้นแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกก็คือเป็นตั๋วแลกเงินนะคะ หรือว่าตั๋ว บี อี ชนิดที่สองเราคุ้นเคยกันอย่างดีก็คือเช็คค่ะ และส่วนที่สามก็เป็นตั๋วสัญญาการใช้เงินที่นายกถูกอภิปรายนั่นเองโดยตั๋วแลกเงินแล้วก็เช็คนะคะ มักจะถูกใช้เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้นในการประกอบธุรกิจค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นเครดิตที่ใช้แทนเงินสดในวงการธุรกิจนั่นแหละ ซึ่งสองประเภทนี้นะคะ มีผู้เกี่ยวข้องในเอกสารสามฝ่ายค่ะ นั่นก็คือผู้จ่ายเงิน ผู้รับเงิน และก็ผู้ออกตั๋วหรือออกตราสาร ซึ่งในที่นี้ก็คือธนาคารพาณิชย์นะคะซึ่งที่ผ่านมาเราคุ้นเคยกับตั๋วแลกเงินนะคะ เพราะว่าบริษัทเอกชนหลายๆแห่งนะคะ ในตลาดหุ้นค่ะ มักที่จะเลือกระดมทุนผ่านช่องทางนี้นะคะ เพราะว่ามีต้นทุนดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าการกู้เงินจากธนาคารพาณิชย์ค่ะ แต่ในส่วนของตั๋วสัญญาการใช้เงินที่นายกถูกอภิปรายนี้นะคะ จะแตกต่างจากตั๋วแลกเงินกับเช็คตรงที่เป็นเอกสารทางการเงินที่จะมีผู้เกี่ยวข้องเพียงแค่สองฝ่ายเท่านั้นนะคะ ก็คือทางฝ่ายผู้ออกตั๋วและก็ทางฝ่ายผู้รับเงินค่ะโดยเอกสารทางการเงินประเภทนี้นะคะ ถูกใช้เพื่อให้เกิดการกู้ยืมเงินกันอย่างถูกกฎหมาย โดยผู้ออกตั๋วนะคะ จะต้องมีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะว่าจะจ่ายเงินจำนวนหนึ่งค่ะ ให้กับบุคคลอีกจำนวนหนึ่ง หรือจ่ายตามคำสั่งของอีกบุคคลหนึ่งนั่นเอง ซึ่งตั๋วสัญญาประเภทนี้นะคะ แบ่งเป็นสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือมีการระบุจำนวนเงินที่กู้ยืม มีการระบุระยะเวลาในการชำระคืนค่ะส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ จะไม่มีการกำหนดถึงวันสิ้นสุดชำระเงินไว้ในตั๋วสัญญากู้เงินค่ะ ซึ่งประเภทที่สองนี้นะคะ จะถูกเรียกว่าตั๋วสัญญาใช้เงินตามความต้องการค่ะ ซึ่งในตั๋วจะไม่มีการกำหนดวันสิ้นสุดการชำระเงินเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้ว่าจะเรียกเก็บเอาเงินเมื่อไหร่นั่นเองโดยปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับตั๋วสัญญาการใช้เงินมากนักนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะถูกใช้ในรูปแบบของสินเชื่อเงินกู้ระยะสั้นของธนาคารค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับภาคธุรกิจ โดยมีตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นเอกสารประกอบในการกู้ยืมนะคะ ภายในวงเงินที่ธนาคารกำหนด แต่ก็มีการนำมาใช้ในภาคธุรกิจบ้างนะคะ อย่างเช่น การขายสินค้าเชื่อค่ะ โดยที่ผู้ซื้อสินค้านั้นเป็นผู้ออกตั๋วสัญญาใช้เงินตามมูลค่าของสินค้าเชื่อนั้นให้กับผู้ขายสินค้าค่ะเมื่อเราเข้าใจตั๋วสัญญาการใช้เงินแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่ากลไกในการนำตั๋วสัญญาใช้เงินนั้นมาใช้กับการขายหุ้น ทำไมถึงทำให้ไม่ต้องเสียภาษีจากการขายเลยแม้แต่บาทเดียว ในเคสปกติแล้วนะคะ ถ้าหากเราต้องการที่จะโอนทรัพย์สินหรือว่าในที่นี้ก็คือการโอนหุ้นนะคะ ให้กับบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ เราสามารถที่จะโอนได้เลยโดยที่ได้รับการยกเว้นภาษี แต่มูลค่าต้องไม่เกิน สิบ ล้านบาท ถ้าเกินกว่านี้จะต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและถ้าเป็นคนในครอบครัวนะคะ อย่างเช่นบุพการีผู้สืบสันดานนะคะ หรือว่าคู่สมรส เราสามารถที่จะโอนทรัพย์สินหรือในที่นี้ก็คือหุ้นนะคะ ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ได้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าหากว่ามูลค่าเกิน ยี่สิบ ล้านบาท เราจะต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ที่คุณวิโรจน์ได้มีการอภิปรายก็คือ นายกนะคะ ได้มีการซื้อหุ้นค่ะ จากบุคคลที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่ชายนะคะ รวมไปถึงแม่นะคะ แล้วก็อาจจะมีลุงกับป้าสะใภ้นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นบุคคลภายนอก นั่นเท่ากับว่าเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษี เพราะว่ามูลค่านั้นเกิน สิบ ล้านบาท และก็เกิน ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ แล้วถ้าเปลี่ยนการโอนหุ้นให้เป็นการขายหุ้นแทนล่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ในการขายหุ้นโดยเฉพาะขายนอกตลาดนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ได้ผ่านระบบของตลาดหลักทรัพย์นะคะ แต่ว่าเป็นการตกลงกันเองระหว่างนักลงทุนสองคนค่ะ ซึ่งถ้าหากมีการตกลงนอกตลาดแล้วก็มีการซื้อขายหุ้นนะคะ จะต้องมีการเข้าเกณฑ์ภาษี นั่นก็คือราคาขายสูงกว่าราคาต้นทุนหุ้นที่เราได้มาค่ะทำให้เรามีกำไรจากการขายหุ้น นั่นก็คือกำไรจาก Capital Gain ซึ่งจะต้องมีการเสียภาษีนะคะเท่ากับว่าถ้าหากนายกมีการซื้อหุ้นนะคะ ในราคาที่สูงกว่าต้นทุนที่กลุ่มบุคคลนี้ได้หุ้นมา จะทำให้กลุ่มบุคคลนี้จะต้องเสียภาษี Capital Gain นะคะ หรือว่ากำไรจากการขายหุ้นนั้น จะต้องเสียภาษีให้กับประเทศชาติค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากมีการซื้อแล้วก็การขายในราคาที่เท่ากันนะคะ ก็คือราคาทุนเลยจะทำให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่ต้องเสียภาษีเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าหากเลือกวิธีการชำระเงินเป็นการทำสัญญาใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินตามความต้องการ แทนการจ่ายด้วยเงินสด เท่ากับว่าการซื้อขายหุ้นนี้จะไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดชำระ พูดง่ายๆก็คือตั๋วสัญญาใช้เงินตามความต้องการนี้ไม่ได้มีวันกำหนดชัดเจนค่ะ ว่าจะต้องจ่ายเงินเมื่อไหร่ จนกว่าคนในครอบครัวนั้นจะเรียกจ่ายเงิน นั่นก็เท่ากับว่าถ้าหากคนในครอบครัวนี้ยังไม่พร้อมที่จะจ่ายภาษีรายได้บุคคลธรรมดาจากการขายหุ้นถึงแม้จะได้กำไรหรือไม่ได้ก็ตาม แต่ว่าบุ๊กออกมาเป็นรายได้แล้วจะต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะ ถ้าหากว่ายังไม่ต้องการที่จะเสียภาษีในปีนี้นะคะ ก็อาจจะเรียกเก็บในปีถัดไป และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คืออาจจะไม่มีกำหนดการจ่ายเงินนั่นเองค่ะและนี่ก็คือกลไกการใช้ตั๋วเงินในรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมีข้อดีก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจนั้นทำให้มีเงินทุนที่ไหลเวียนและก็มีความยืดหยุ่นพอ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ หลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นการหลีกเลี่ยงหรือว่าการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายนั่นเองค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ